วันนี้เราจะเดินทางออกจากอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย มุ่งหน้าสู่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ใช้เวลาเดินทางแค่หนึ่งชั่วโมงก็ถึง
อำเภอศรีสัชนาลัย เป็นอำเภอที่อยู่ตอนเหนือที่สุดและมีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุโขทัย
เดิมชื่อเมืองเฉลียง เคยเป็นเมืองลูกหลวงของอาณาจักรสุโขทัยสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา
และเป็นเมืองสำคัญ
ชื่อเมืองสวรรคโลก
ซึ่งเป็นแหล่งผลิตถ้วยชามสังคโลก สินค้าส่งออกที่สำคัญในยุคนั้น
สถานที่สำคัญของอำเภอศรีสัชนาลัยก็คือ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยมรดกโลกขององค์กรยูเนสโก
ซึ่งเป็น
ร่วมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและกำแพงเพชร อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีโบราณสถานทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม แห่ง สำรวจค้นพบแล้ว สองร้อยสี่ แห่ง
อาณาเขตของอุทยาน
อุทยานกว้างใหญ่ แต่จะมีวัดที่เรียงกันเป็นแถวอยู่ตรงกึ่งกลางของอุทยาน
หลังจากเข้ามาทางประตูรามณรงค์
จะเริ่มจากวัดนางพญา วัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ วัดเจดีย์เจ็ดแถว และวัดช้างล้อม ซึ่งอยู่ตรงกึ่งกลางพอดีเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
การเดินทางเข้า
ไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนตัวเข้าไปได้นะคะ แต่ต้องใช้วิธีนี้ค่ะ
เที่ยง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 
โอ๊ย
นั่ง
ครึ่งต้องต้อง
ทุลักทุเลมากเลย
ยังไงคะ
ต้องออกแล้ว
เจ้านางนั่งยังไงคะ
ต้องนั่งคอมค่ะ
นั่งค่อมเลยใช่ไหม
วันนี้เจ้านางจะเอ่อกางจ้อง แล้วปั่นรถถีบ
ไป
อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ
พี่เดียวพี่เดียวทรงตัวให้
เส้นท
จะไป
ได้
างที่เรา
จีบอีน้องคนงาม
จะมุ่งไป
ทีเดียวช้าๆนะคะ
เส้นทางคมนาคมทางบกจากกำแพงเพชร ศรีสัชนาลัยมุ่งหน้าเมืองหันมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ เส้นทางคมนาคมเส้นใหม่
Hello, good morning. กางจ้องปั่นรถถีบนะจ๊ะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยก็อยู่อำเภอศรีสัชนาลัย เป็นเอ่อเมืองบริวารของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ เป็นมรดกโลกของยูเนสโกด้วยนะคะ ทีนี้ที่นี่เนี่ยเอ่อกว้างมากค่ะ ว่าเราจะมีเวลาอยู่ไม่เยอะ เราก็เลยจะเลือกวัดที่สำคัญ สาม วัดนะคะ วัดแรกเลยคือวัดนางพญาค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ตำแหน่งแรกเลย คือเข้าประตูเข้ามาก็ถึงวัดนางพญาเลย เอ๊ะ เราเรามาวิธีวิธีการที่เราเข้ามาคือเราปั่นจักรยานราคาเท่าไหร่คะพี่เอก
คันเล็กสามสิบคันคู่นี้หกสิบครับ
หกสิบบาทให้จำกัดเวลาไหมคะ
ไม่ครับ
อ๋อ เอ่อ คือสามวันสามคืนค่ะ หกสิบบาท สามวันสามคืนหาที่นอนเองได้ พูดเล่นนะคะ <laughs> ไม่ต้องนอนในนี้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกก็ใช้บริการของรถรางค่ะ รถรางก็จะมีมัคคุเทศก์ด้วยนะคะ มัคคุเทศก์ก็จะอธิบายประวัติศาสตร์ด้วย ค่ะ อันนั้นก็จะมีมัคคุเทศก์แต่ว่าทางนี้จะมีมัคคุไทยค่ะ มัคคุไทยก็จะอธิบายประวัติศาสตร์แบบงูปลาปลา snake snake fish fish ค่ะ กับสมาชิกเรานะคะก็จะมีเอ่อเนี่ยค่ะ ดูเบลล่ารานีเบลล่ารานีค่ะค่ะ คือเบลล่าตะนางตานีค่ะ
ตานีค่ะสีเขียวตานีนางกุมารค่ะกุมาร
คือเอ่อดิฉันลงจากรถไม่ได้ค่ะ สภาพ สภาพ ลง
ที่ตรงไหนรู้แล้ว
อันนี้คือคำจริงคำทุกคน
กับพี่ใช่ไหม กับพี่ใช่ไหม
แล้วแล้วพี่เดียวหน้าอยู่เนี่ย
เข้ามาแล้วเห็น
คือคือการแต่งกายของเราในวันนี้คือแบบว่าเอ่อ
เอา พี่จอดจอดรถหามุมเลยครับ
ตามใจค่ะ ตามใจแต่ละท่านเลย ของอีนะคะก็ ใช้ผ้าไหมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นผ้าจกนะคะ หาดเสี้ยว หาดเสี้ยวเป็นผ้าตีนจกที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุโขทัยนะคะ แล้วก็เขาเขามีชื่อเรียกด้วยว่าสิ้นเกียะค่ะ ร่มเป็นร่มผ้าลายอย่าง สวยไหมคะ อันนี้จากภูษาผ้าลายอย่างนะคะ
คือกูเบรกอ่ะ อ๋อ มันต้านต้านต้าน
ไปกันเตอะ
เกือบหลุดเลย ต้านกัน
ไอจะปังเพิ่นคำพอไปถึงอาจจะ อีน้องคนงามกินข้าวแรงแล้วกา โอ้ยสงสารคนแบบวิ่งอ่ะ เดี๋ยวมารับตัก
หา
ไม่ไม่
ด้วย
ไม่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 หารู้ไหมว่าเขากำลังหาเหตุผลในการที่จะสลาย
ไม่ไม่
สลายไขมันนะคะ
สลายอาหารออกจากร่างกายอยู่เขาเขามี
อุ้ยแบบเลิศมาก กล้องนิ่งมาก
เขามีเหตุผลในการแบบ
Hello ดี เจ ไอ Osmo Action five Pro You look good when you when you running
ตลก ตลกมากอะใส่ส้นสูงปั่นจักรยาน
ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งมหัศจรรย์
พี่พี่มาฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมุมนี้
นี่ทำไมอีต้านเหรออ๋อ
แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเช่าจักรยานปั่นเนี่ยมันจะเป็น
แชมป์ชอบไหม
activity ที่สนุก
ชอบไหม
แล้วก็เป็นที่ความทรงจำที่ดีของแบบสมาชิกเลยค่ะ เพราะมันจะได้แบบว่าได้เสียงหัวเราะ ได้แบบว่าความเหนื่อย สลายไขมันด้วย
กิจกรรมหมู่ ไป
เอาพี่เอ๋ให้ลงก่อน
นี่ไงจับไป
เหนื่อยมากค่ะ แต่ก็พร้อมค่ะ
เจ้านาง
นางแบบพร้อม ที่นี่คือวัดนางพญาในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ บอกว่าที่นี่เนี่ยจะสวยงามตรงที่จะมีรูปสลักนะคะรูปสลักนูนต่ำของหินที่อยู่ด้านข้างวิหาร วิหารก็จะเป็นเป็นเหลือแต่เสาเนาะเสาวิหารค่ะ แล้วก็เจดีย์ตรงตรงกลางเนี่ย เจดีย์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปทรงเป็นระฆังคว่ำ ผสม อันนี้จะเป็นศิลปะแบบลังกาค่ะ แต่ว่าถ้าศิลปะแบบพุ่มข้าวบินนี่คือของสุโขทัยนี่จะพบที่วัดเจดีย์เจ็ดแถว เดี๋ยวเราจะไปต่อค่ะ งั้นตอนนี้เข้าไปชมวัดนางพญากันก่อนนะคะ เชิญค่ะ ถ้าเป็นพี่ช้างพี่ก็ต้องบอกว่าชาว
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งสองสาม หมาเหรอ เขาไม่ให้เข้าเลยพี่ อ๋อไม่เหมือนเข้าเหรอ
วัดนางพญามีลักษณะเด่นที่ลวดลายปูนปั้นซึ่งงดงามมาก ปรากฏอยู่บนซากผนังวิหารด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นวิหารขนาดเจ็ดห้อง ภายในวิหารตามเสาทุกด้านมีลวดลายเทพนมประธานของวัดเป็นเจดีย์ทรงระฆังคว่ำตั้งอยู่บนฐานประทักษิณ
เจดีย์
ซุ้มด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นจนถึงภายในภายในโถงเจดีย์ตรงกลางโถงเจดีย์มีแกนประดับด้วยลวดลายปูนปั้นก่อด้วยศิลาแลง
ไม่ใช่ง่ายเลยนะวิหาร
มีมุกหน้าและมุกหลัง
แล้วมันชันด้วย
ผนังวิหารเจาะช่องแสง ผนังด้านในมีลวดลายปูนปั้น
จริงๆแล้วพี่ตั๊กมา
ลักษณะเด่นคือลวดลายปูนปั้นเป็นรูปกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่ง ออกจากวัดนางพญาแล้ว วัดที่สองที่อยู่เรียงต่อมาก็คือวัดสวนแก้วอุทยานใหญ่ แต่เราไม่ได้แวะเข้านะคะ เราจะตรงไปที่วัดที่สามเลย เพราะว่าวัดที่สามจะเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวค่ะ
ปั่นรถถีบไหมคะ ได้เลยค่ะ ปั่นรถถีบกันนะคะ มาปั่นรถถีบกันที่สุโขทัยโอ้ศรีสัชนาลัยกันนะเจ้าค่ะ ที่นี่คือวัดเจดีย์เจ็ดแถวค่ะ อยากจะให้ชมเจดีย์องค์ประธานนะคะ จะเป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัย เรียกว่าทรงพุ่มข้าวบิน จะเหมือนดอกบัวตูมนะคะ ถ้าที่วัดนางพญาเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแบบรูปแบบศิลปะแบบสุโขทัย ศิลปะแบบสุโขทัยแต่จะมีที่นี่ซึ่งเดี๋ยวนี้หาดูได้น้อยมากเลยนะคะ ไม่ค่อยจะมี ส่วนถ้าเป็นศิลปะแบบ ระฆังคว่ำเนาะ อันนี้จะเป็นล้านนา ซึ่งล้านนาเขาก็ได้อิทธิพลมาจากพม่าเนาะ
เลย
แล้วก็ถ้าเป็นศิลปะแบบอยุธยาก็จะเป็นปราง ปรางก็จะเป็นยุคเดียวกับ เขมรนะขอมอะค่ะค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมวัดเจดีย์เจ็ดแถว อ๋อ ที่เรียกว่าวัดเจดีย์เจ็ดแถวเพราะว่าพอปางประธานองค์ประธานใช่ไหมคะ ก็จะมีเจดีย์เจดีย์เจดีย์เรียงไว้เป็นเจ็ดแถวเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีแต่ก่อนน่าจะเป็นวิหารคลุมหมดเลย แต่ว่าตัววิหารก็สักสึกกร่อนไปแล้วเนาะ เหลือแต่เสาแล้วก็เจดีย์ที่เป็นก่ออิฐถือปูน เข้าไปดูกันนะคะ
วัดเจดีย์เจ็ดแถว ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามมากกว่าวัดใดๆในสุโขทัย เพราะมีเจดีย์หลากหลายรูปแบบต่างๆกันมากมาย ที่เป็นทั้งศิลปะแบบสุโขทัยแท้ และเป็นศิลปะแบบศรีวิชัยผสมสุโขทัย เจดีย์ที่สำคัญที่สุดคือเจดีย์ประธาน รูปดอกบัวตูม หรือทรงพุ่มข้าวบิน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะแบบสุโขทัยแท้ด้านหน้าเจดีย์หลักเป็นพระวิหาร ซึ่งปัจจุบันเหลือเพียงเสา และเจดีย์ต่างๆ มากมายเรียงราย รวม สามสิบสาม องค์ มีกำแพงแก้วล้อมรอบอีกหนึ่งชั้น นอกกำแพงก็มีโบสถ์และบ่อน้ำ เจดีย์รายที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวนี้ มีรูปทรงต่างๆ และที่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะจากที่ต่างๆ เช่นลังกาและพุกาม
ต่อไปเราก็จะไปวัดถัดไปนะคะ ก็คือวัดช้างล้อม จริงๆเราอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะ เพราะเราจะมาเป็นเส้นตรงเลยค่ะ จากทางเข้าก็จะเป็นเส้นตรงปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเลย ก็คือวัดช้างล้อม ซึ่งเปรียบเหมือนเป็น center ค่ะ แล้วก็มีช้าง เราจะไปดูความแตกต่างของวัดช้างล้อมสุโขทัย เออศรีสัชนาลัยว่าต่างจากสุโขทัยยังไง ก็คือบอกก่อนว่าจะเป็นช้างที่ใหญ่กว่า แล้วก็เห็นเต็มตัว แล้วก็ยืนออกมาจากผนังทั้งตัว ก็สวยงามมาก แต่ว่าตอนนี้จะเหลือแบบ ตัวที่เป็นสมบูรณ์แบบไม่ค่อยไม่ค่อยมากแล้ว ไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวไป
มันเป็นกิจกรรมที่เพลินมากเลยนะคะ
แต่ว่ามันสวยด้วยตามองถ้าถ้าถ่ายสวยด้วยตามอง
เราอะมาเนี่ยตอนเวลาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะเรามาถึงเที่ยงเพราะเราเมื่อคืนเรานอนที่สุโขทัยมาถึงนี่ก็เร็วแล้วนะคือสิบโมงครึ่งอะนี่ถือว่าเร็วแล้วสำหรับพวกเราอะจากสุโขทัยมาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอยากแนะนำว่าถ้ามาตอนบ่ายแก่ๆเนี่ยมันจะดีมาก perfect เลยอะค่ะ
บ่ายสามโมงครึ่งสี่โมง
อืม เนี่ยค่ะ
แล้ววัดช้างล้อม
เดี๋ยวเราไปต่อจักรยานกันค่ะ
ดูนกวัดนกร้องชัดๆนกร้องวัดเลย
ว้าวนกจริงๆด้วย เห็นไหมคะ นกเป็นไหมคะ
วัดช้างล้อมศรีสัชนาลัย
เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
โบราณสถานภายในวัดยังที่ยังมีหลักฐานอยู่คือมีวิหารด้านหน้าเจดีย์ประธาน นอกนั้นเป็นวิหารขนาดเล็กๆสองหลังและเจดีย์รายสององค์ มีเจดีย์ประธานเป็นทรงลังกาหรือทรงระฆังคว่ำตั้งอยู่ภายในกำแพงแก้วสี่เหลี่ยมจัตุรัสตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ฐานเจดีย์มีช้างปูนปั้นยืนหันหลังชนผนังเจดีย์โดยรอบทั้งหมดจำนวนสามสิบเก้าเชือกและมีช้างที่อยู่ตามมุมเจดีย์ทั้งสี่ทิศซึ่งตกแต่งเป็นช้างทรงเครื่องมีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอต้นขาและข้อเท้าส่วนทางด้านหน้าเจดีย์ประธานมีบันไดขึ้นสู่ลานประทักษิณเหนือลานประทักษิณมีซุ้มพระพุทธรูปประทับนั่งปางมารวิชัยผนังซุ้มมีรูปประติมากรรมต้นโพอยู่เบื้องหลังพระพุทธรูปแต่พระพุทธรูปได้ถูกทำลายไปคงเหลือเพียงองค์เดียวทางด้านทิศเหนือบริเวณองค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์ก้านฉัตรประดับด้วยรูปพระสาวกปูนปั้นลีลานูนต่ำจำนวนสิบเจ็ดองค์วัดช้างล้อมที่เมืองศรีสัชนาลัยนี้ช้างจะมีลักษณะเด่นและสวยงามกว่าช้างปูนปั้นที่วัดอื่นๆคือลักษณะจะยืนเต็มตัวแยกออกจากผนังชัดเจนมีขนาดสูงใหญ่กว่าช้างจริงและด้านหน้ามีพุ่มดอกบัวปูนปั้นประดับไว้
เจ้านางกำลังจะกลับเมืองนะคะ
ขึ้นไปนะ
เอาสักหน่อย
สี่ขั้นห้าขั้นไปขึ้นไป ห้าขั้น หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ถ้าจะให้เปรียบเทียบวัดช้างล้อม สุโขทัยศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชรแล้ว วัดช้างล้อมสุโขทัยมีขนาดเล็กที่สุด มีฐานเพียงชั้นเดียวและมีช้างล้อมรอบเพียง สามสิบสอง เชือก วัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยมี สอง ชั้น มีช้างล้อมที่ฐานด้านล่าง สามสิบเก้า เชือก และช้างจะตัวใหญ่ที่สุด ยืนอยู่นอกกำแพงทั้งตัว ส่วนวัดช้างล้อมที่กำแพงเพชรนั้นจริงๆแล้วมีชื่อว่าวัดช้างรอบ เจดีย์ก็ใหญ่ใหญ่กว่า แล้วก็ฐานเป็นสี่เหลี่ยมสองชั้น มีบันไดขึ้นทั้งสี่ด้าน แล้วรอบฐานชั้นล่างมีช้างถึง หกสิบแปด เชือก แต่ช้างก็ยังมีขนาดเล็กกว่าที่ศรีสัชนาลัย และไม่ได้ยืนออกมานอกกำแพงทั้งตัว
สรุปก็คือเราให้ช้างที่ศรีสัชนาลัยชนะเลิศเลยค่ะ
ตอนนี้ได้เวลาเดินทางกลับแล้วก็ปั่นจักรยานวนรอบออกประตูเดิมเลยค่ะ
เองไม่มีใครมาลาก
โซ่ขาดไม่มีช่าง
นับว่าการเข้ามาในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนี้ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานในหมู่คณะ อิ่มเอม แล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ได้เวลาที่ทีมแง่งขิงจะเดินทางต่อออกจากจังหวัดสุโขทัยแล้ว แต่ที่หมายต่อไปจะเป็นที่ไหนนั้นต้องติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ